สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ส่วนสูงไม่เกี่ยว สุริยันต์เล็กท้าใส่เดี่ยวโมฮัมเหม็ด ขึ้นคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 142 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @24py ครบจบทุกความมัน พักยก 24 สุริยันต์เล็กนักชกหมัดดุจากมหาสารคามได้คิวกลับมาขึ้นสังเวียนสาดความมันให้ถึงใจแฟนมวยอีกครั้ง โดยจะพบกับโมฮัมเหม็ด ตาวฟิก มวยร่างโย่งเจ้าของส่วนสูง 184 เซนติเมตรจากโมร็อกโก ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ขึ้นป้ายคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 142 ถ่ายทอดสดในวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ แม้ไฟต์ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินี 137 เมื่อเดือนธันวา 2568 สุริยันต์เล็กจะพ่ายคะแนนเอกฉันท์คู่ปรับเก่ากิ่งซางเล็ก แต่ด้วยสไตล์การบู๊แหลกแบบไม่เอาเปรียบคนดูทำให้เจ้าตัวได้โบนัสไปครองเป็นครั้งที่ 10 ร่วมกับผู้ชนะ และไฟต์นี้สุริยันต์เล็กมุ่งมั่นเต็มร้อย แม้ต้องประจันหน้ากับผู้ชกที่สูงกว่าถึง 24 เซนติเมตรอย่างโมฮัมเหม็ด โดยหวังกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้อีกครั้ง ส่วนโมฮัมเหม็ดผลงานล่าสุดระเบิดฟอร์มไล่ถล่ม TKO เพชรเมืองเหนือ ในศึก ONE ลุมพินี 131 เมื่อเดือนตุลาคม 2568 พร้อมเปิดซิงคว้าโบนัส 350,000 บาทมาครอง และในไฟต์ที่ 5 ครั้งนี้โมฮัมเหม็ดมาด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ตั้งเป้าสานต่อฟอร์มร้อนด้วยการสร้างชื่อสยบจอมอึดอย่างสุริยันต์เล็กให้จงได้ ไฟต์นี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญของสุริยันต์เล็ก เมื่อต้องเผชิญหน้าคู่ชกสูงที่สุดจากที่เคยเจออย่างโมฮัมเหม็ด แถมยังมีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา ต้องมารอลุ้นกันว่าสุริยันต์เล็กจะสามารถใช้ประสบการณ์และความอึดลุยฝ่าข้อเสียเปรียบเรื่องรูปร่างเพื่อคว้าชัยได้หรือไม่ แฟนมวยทั่วประเทศห้ามพลาดเด็ดขาด